ครับนะครับชมคลิปนะครับน้าบาสก็ถ่ายทอดสดไปเมื่อกี้แล้วก็ ครับพูดไปเยอะครับเดี๋ยวไปชมของจริงเลยครับเมื่อกี้มันกัดลูกปลาโชว์นะครับ นี่ครับปลายเบ็ดพันนะครับ ไอ้แก้วดิฟนะครับสีเขียวนะครับตัวนี้ จากตัวเมื่อกี้น้าบาสถ่ายทอดสดนะครับ ไปชมครับ เคาะมานะครับ แก้วดิฟนะครับ หมายแน่นะครับ กัดแล้วครับนะ กัดแล้วครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้วก็โดนครับนะโดนครับ บอกแล้วไงครับ อย่ากัดลูกปลาโชว์นะครับ อย่ากัดลูกปลาโชว์ครับ โดนแล้วครับ บาสบอกแล้วไงครับ ว่าอย่ากัดลูกปลาโชว์ นะครับ แก้วดิฟนะครับ หมายที่บาสบอกว่าฝนตกนะครับ นี่ครับ โคตรแซ่บนะครับนี่ครับ มันแซ่บจริงๆนะครับ แก้วดิฟนะครับ หมายเดียวตมจริงๆนะครับ โอ้ย จะดิ้นทำไมน้อง นี่ครับ อุ๊ย โอ้โหลึกเยอะจริงๆครับ หน้าวัดให้บินเป็นนี่ครับฝนยังตกอยู่นะครับ นี่ครับ กัดไอ้แก้วดิฟนะครับเนี่ย กัดเข้าไปมันโคตรแซ่บอย่างนี้นะครับน้าบาสบอกไว้ครับกัดทีเดียวก็เกิดผลนะครับไม้เดียวจริงๆครับ มันกัดลูกปลาโชว์นะบาสตอนน้าบาสนั่งถ่ายทอดสดยุงในนะครับ กัดอย่างนี้ก็ไม่รอดนะครับนี่ครับแก้วดีฟนะครับ อย่า ครับฝากผลงานดีๆด้วยนะครับ เหยื่อดีมันไม่ได้มีไว้โชว์นะครับเหยื่อดีมันมีไว้ใช้นี่ครับ แก้วดีฟนะครับ สุดยอดครับผม หมายนี้จริงๆนะครับนี่ครับดูครับ ฝนก็ยังตกอยู่นะครับ